ดีแล้วดีแล้วอาจารย์ก็บวชเรียน
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยพาเขาไปเซเว่น
คือสรุปคือว่าเขาไม่ใส่กางเกงในเลยดีแล้ว
อ้าวฤาษี
ดีแล้วนะ
ใช่ฤาษีไหม
ฤาษีนั่นแหละ คือสรุปว่าไม่ใส่กางเกงในที่เขา
ดีกว่า
แต่อย่าไปใส่ชีเปลือยไม่ได้
ไม่ได้กินเลยไม่ได้
เขายังไม่ต้องใส่ดีแล้ว
กินเลยไม่ได้
อาจารย์สุพรรณนงบอกว่าสรุปว่าเราไม่ต้องใส่กางเกงในเรารู้กัน เราไม่ต้องใส่กางเกงใน
ได้
แต่เราไปนุ่งนมห่มผ้า
ได้
แต่เรามันรู้
พี่ต๋องม่อน
กางเกงในโรบอทยังรู้เลย
ม่อน ม่อนม่อน
อะไร มัน เฮ้ย
มันแรงไอ้ตัวที่บุหรี่ไฟฟ้ามันมีแรงนะ ไปลองไว้ก่อนนั่นแหละ
แรงนะ
ไปสอง
อยากจะต้อง
มันเติมได้ของขายมันที่ราคายังอยู่
สวัสดีก่อนนี่สวัสดีทียัง
ยังอยู่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทียัง
สวัสดีครับ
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 ม่อนยังอยู่ครับ
ยังอยู่ครับ
ยังไม่ไปไหนครับ
ยังไม่ไปไหน
นี่ใครครับ
พี่กองครับ
จับไปจับไป
จับมือ
จับนั่นจับนั่น กินข้าวยังม่อนกินข้าวยัง
อะ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
อ่ะกินแล้วไป ไปอ่ะกินนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อน
อะ
กินขนมเปล่า
กิน
เดี๋ยวต้องซื้อขนมมาฝากนะ
ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวมาเอาขนมกับพี่เอกนะ
ครับ
พี่เอกเดี๋ยวซื้อขนมแบ่งน้องไว้นะ
เดี๋ยวแบ่งให้
เดี๋ยวแบ่งให้กูเห็นสภาพพี่เอกเลยดูสภาพพี่เอก
พี่หมด
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะไปเขาจะขอไปเซเว่นชุดนี้นะ
พี่
เขาอยากไปเซเว่นชุดนี้
เดี๋ยวพี่หมดสภาพแล้ว
หักแล้วหมวกบิดแล้วเริ่มแต่งหมวกแล้ว
ตอนนี้ผมก็ชอบถ้าผมชอบทำอย่างนี้
เนี่ย
เด็กล้านนาเขาต้องทำ
เริ่มแต่งหมวกแล้ว
พี่รู้ว่าเหมือนใครทำ
เหมือนใครทำ
เฮกเดวิดก็ทำ
เฮกเดวิดคือใครวะ
เฮกวิดรีซัน
นะ เฮกเดวิดคือใครนี่สวัสดีครับ
นี่อ๋อนี่คือนิชาเนี่ย
สวัสดีครับนิชานี่คือนิชา
เฮกเดวิดก็นักร้องพี่ต้องไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เป็นนักร้องอ้าว
เฮกเดวิดเนี่ย
ไม่เคยบอกเราไม่เคยบอกเราเป็นนักร้องนะ
เขาเป็นคนแต่งเพลง Fifth Reason เดี๋ยวร้องให้ฟังมั้ยล่ะ
ฮะนี่คุณเป็นนักร้องคุณทำไมไม่บอกผมอ่ะ
นี่ เดี๋ยวผมเป็นมือปราบสัมภเวสีแล้วพอใช่ไหม
อ๋ออยู่มาตั้งนานทำไมเป็นนักร้องไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวผมขอพูดหน่อยนะ
พูดมา
ขอพูดกับนิชานะนี่แต่นิชาเนี่ย
นิชา
ทำไมหน้าเจ๊ไปแล้วอ่ะ ไม่คือนางงามเนี่ยถ้าไปยิ้มมากเนี่ยร่องแก้มมันจะเยอะ
อ๋ออย่ายิ้มมากยิ้มมากร่องแก้มมันเยอะ
คือยิ้มก็ยิ้มอย่างนี้พอ
ช่างติช่างนะ
แต่บอกซีอย่าซี
อ๋อสี่ยิ้ม
หรือไม่ก็ฉีกยิ้ม
ยังไงยิ้มไง
ฉีกยิ้ม
เขาจะสอนวิธีการยิ้ม
นี่เขาเรียกว่ายิ้มอย่างนี้ซี ยิ้มแบบวัยรุ่
ยิ้ม ยิ้มวัยรุ่นยิ้มวัยรุ่น
นเท็กซัส
ยิ้มไง
วัยรุ่นเท็กซัสอย่างนี้
นี่คือวัยรุ่นเท็กซัสนะ
ถ้าวัยรุ่น Smells Like Teen Spirit เรายิ้ม
ถ้าวัยรุ่นสเลไลท์ยิ้มไง
Smells Like Teen Spirit นะเขายิ้มไม่ได้
ยิ้มไงยิ้มไงยิ้มไงไหน
แต่ใจเย็นนะ
เดี๋ยวใจเย็นล็อก
เขายิ้มไม่ได้ง่ายๆหรอกผม
ใช่เหรอ
ต้องฝึกมาก่อน
ไอการยิ้มเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะมันต้องฝึก
ต้องฝึกอย่างนี้เขาฝึกมาแล้วเขายิ้มอย่างนี้
เขาฝึกมาแล้ว ไหนฉีกยิ้มน้อยๆทำไง
น่าเคยยิ้มเงี้ย ก็ฝึก
อ๋อไหนยิ้มไหนยิ้มแบบคนเท็กซัสเนี่ยยังไง
อย่างนี้
อื
อย่างนี้
มไหนยิ้มแบบนางงาม
ถ้ายิ้มแบบผมยิ้มเคยยิ้มใช่ผมก็ยิ้มใช่หรอ
อ่ะ
ก็ผมยิ้มเงี้ย
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยยิ้มธรรมชาติใช่ปะล่ะ
เออ
ถ้าปีเตอร์เขายิ้มอย่างเงี้ย
เออ
ก็มันไม่คือ
การยิ้มนี่ไม่ยิ้มไม่ง่ายๆนะต้องฝึกฝน
ผมยิ้มอย่างนี้
ไอ้ม่อนยิ้มม่อน
ม่อน
อัลมอน
ยิ้มหน่อย
ยิ้มนะม่อนยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มให้เห็น
พี
ยิ้ม
ฟัน
ยิ้ม่เห็นฟันไหม ยิ้มนะ
ผมอย่างเงี้ยเรียกว่าฉีกยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มให้เห็นฟัน
เอออย่างนี้เขาเรียกว่าฉีกยิ้ม
ไหนยิ้มเงี้ย
ยิ้มสวยๆให้เห็นฟัน
ลุกไลท์คือไลท์คือ มันยังยิ้มไม่เป็น นะว่าต่อให้ยิ้ม
อ่ะ
แล้วยิ้มนักสู้อย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือรอยยิ้มของนักสู้
ก็พี่เสกเขายิ้มอย่างเงี้ย แล้วแต่เราโซเขายิ้มอย่างเงี้ยยิ้ม ถามว่ารอยยิ้มนักสู้
อ๋ออันนี้คือรอยยิ้มของนักสู้ใช่ไหม
รอยยิ้ม อันนี้จะคุยอย่างเงี้ย
ชอบอ่ะอ่ะนี่รอยยิ้ม
ผมไม่ได้ยิ้มอย่างนั้นนะ
ไหนนักสู้ยิ้มไงนักสู้ยิ้มเนี่ย
ครับผม นักสู้ชีวิตที่
อ๋ออ่ะไอ้ยิ้มแบบสู้ชีวิตยิ้มไง
ถ้ายิ้มเรายิ้มนักสู้นะอย่างนี้ เงี้ย
ไอ้ม่อนยิ้มมากม่อน
ถ้ายิ้มจะ
ยิ้มให้เห็นฟันมั่ง
รอยยิ้มไง
เร็วไล่ทิ้งดิจะฉีกยิ้มเงี้ย แต่ถ้าเพลงนั้นผมแต่งไว้อะ ฉันตกหลุมรักเธอแค่เพียงยิ้มมุมปาก
แค่ยิ้มมันหายไป
เอออ๋อเขาแต่งเพลงไว้นะฉันตกหลุมรักเธอชอบเธอยิ้มที่มุมปากไหนโชว์ยิ้มยังไง
ไอ้ intro มัน
ไหนยิ้มมุมปากยิ้มไง
intro ดาดาดาดีดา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 โวเยเย
เออไหนลองฉีกยิ้มกับมุมปากเนี่ยยิ้มมุมปากเนี่ยยิ้มไง
อย่างเงี้ย แค่เนี้ย
เอ๊ะยังไง
ก็ผมเขายิ้มอย่างนี้
อ๋อยิ้มมุมปากยิ้มงี้
คือไม่ค่อยยิ้ม
ไหนไหนไหนมอนยิ้มมุมปากเนี่ย
อันนี้เขาเป็น เขานิชานั่นแหละ
เออ
แต่ผมเคยให้ใส่แว่นผม ต้องใส่แว่นเห็นแว่นตัวเนี้ย
นั่งเรียบร้อยนะ ท่านั่งเขาเรียบร้อยมาก
ที่ผมบอกว่ามันเป็นวัสดุเดียว คือ
วัสดุอะไรอ่ะวันที่ให้ฝากมาให้มันพังแล้วเหรอ
มัน ไม่ใช่พลาสติก มันไม่ใช่พลาสติก
โอ้โห2-3 วันเองพังแล้ว
แล้วนี่อันเนี้ยคือมันเป็นเซรามิกใช่
ไม่เคยรักษาอะไรได้บ้างเนี่ย
แล้วนี่ไงผมรักษานี่ได้แล้วผมก็ชอบอย่างนี้ คือแว่นเขาใส่ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าออนมอนแบบ
แม่ต้มไข่ให้ยังอ่ะ
ครับผมเดี๋ยว คือว่าให้ไว้อะไรให้ทางนั้นใครครับ
แม่ทันน่ารักมาก
บอกว่าเขา
รู้ว่ากตองมาจะต้มไข่ไว้ให้กิน
เสียชีวิตครับ ผมว่า เขาเสียชีวิต แม่ผม
ไอ้เขาเรียกยิ้มไหนเดี๋ยวดูดิอย่างนี้เขาเรียกยิ้มไหน
เดี๋ยวนะครับ
กกต
ครับผม
อย่างนี้เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกยิ้มแบบไหน
ฮะ
อย่างนี้เขาเรียกว่ายิ้มแบบไหน
ถ้ายิ้มมุมปาก
ยิ้มมุมปากอ่ะไอ้อย่างนี้เขาเรียกยิ้มแบบไหน
ฮะ
เขาเรียกยิ้มแบบไหน
คือเขาเป็นนางเอก MV ยิ้มมุมปาก
ไม่รู้
เขาเป็นนางเอก MV
ใช่เหรอ
ที่เล่นฉันตกหลุมรักเธอแต่เพียงยิ้มมุมปาก
อ๋อฉันตกหลุมรักเธอแต่เพียงยิ้มให้ยิ้มมุมปาก
ใช่ มุมปาก ได้หายไป
อืม
แล้ว
อืม
ฉันตกหลุมรักเธอเพียงยิ้มมุมปาก
เอามาใกล้ๆฟังเพลงฟังเขาร้องเพลงหน่อย
หายไป ก็แล้วเขาก็หายไป
เขาหายไปฉันตกหลุมรักเธอแค่เพียงเธอยิ้มที่มุมปาก
แล้วผมก็เลยหายไป
อืม
ก็ฉันตกหลุมรักเธอแค่เพียงยิ้มมุมปากแล้วเธอ
อ๋อ
แล้วเธอก็กลับ
ฉันตกหลุมรักเธอแค่เพียงเธอยิ้มแค่มุมปาก
ได้
แล้วเธอก็หายไป
คือผมไปเปิดวี ตั้งแล้ว ตั้งยุค
อืม
โดนชกหน้า
กินข้าวยังกินข้าวก่อนไหม กินหรือยัง
กินน้ำ
กินแล้วใช่ไหม
กินน้ำ
งั้น เอาแก้วอีกแก้วมา
เดี๋ยวรีบไปเซเว่น
เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวนะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะพาเขาไปข้างนอกไปเซเว่น
นี่เรารายการยาปกตินะครับ เดี๋ยวนางเอกเขาวีนนางเอกอินเดียนะเขาก็วีนกัน
นี่
เขาวีนเนี่ย วีนแล้วตบกัน นางเอกนะเขาวีนแล้วตบกัน
จะสี่โมง
ไม่ไว้อะไรครับ เขาอยู่ไอ้นี่แดง
อ่ะแม่น้ำนี่เหรอ
กินน้ำแดง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะพาไปเซเว่น
ก้าวดีเดเขาแดงเขา
โหกินน้ำเยอะเว้ย ลูกค้าเยอะนี่ให้ FC ดูการแต่งตัวดิ ให้ FC ดูการแต่งตัวหน่อย FC นะ
ดีแล้วดีแล้ว
ยังไงเขาบอกเขาจะขอไปชุดนี้นะ
แต่งเงี้ยอย่างเงี้ยก็สปอร์ตแมนแต่ง
เขาจะขอไปชุดนี้
อย่างเงี้ยสปอร์ตแมน แล้วง่าย
นะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็